สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการสรุปข่าวสารและการลงทุนนะครับ ประจำวันที่ สิบสาม พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสรุปสภาวะตลาดเมื่อวานก่อน เมื่อวานเนี่ยจะบอกว่าตลาดเนี่ยวิ่งหนักมากๆ โดยเฉพาะตอนกลางคืนนะครับ เป็นยิ่งเป็นช่วงที่เรานอนแล้วเนี่ยนะครับนะ เราจะเห็นว่าตื่นเช้ามา อุ๊ย ทำไมกราฟมันวิ่งขนาดนี้นะครับ ตัวแรกเลยนะครับ เมื่อวาน สำหรับการประกาศตัวเลขทางเศรษฐกิจนะ ผมขอไปที่ตัวสกุลเงินปอนด์ก่อนนะครับ เราจะเห็นว่าหลังจากที่เขาปรับขึ้นดอกเบี้ยมาก็จริงเนี่ย แต่มันก็ดูเหมือนว่าจะยังไม่มีอะไรดีขึ้นนะครับนะ ถ้าเราดูตัวเลข จี ดี พี ที่ประกาศมาเมื่อวานเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น อ่า ปีต่อปีนะครับ หรือว่าเดือนต่อเดือนเนี่ยนะ ตามภาพที่ผมเปิดอยู่เลยเนี่ยนะครับ จะออกมาน้อยกว่าครั้งก่อน แล้วก็น้อยกว่าคาดการณ์หมดเลยนะครับ ซึ่งส่งผลให้ จี บี พี เมื่อวานเนี่ยนะครับ ก็ปรับตัวอ่อนค่าลงโดยเฉพาะเมื่อเทียบกับสกุลเงิน ยู เอส ดี นะครับ หรือว่าใครที่เทรด จี ยู อยู่อันเนี้ยฝั่งเซลล์ก็จะได้เปรียบนั่นเองนะครับ ทีนี้ก็เดี๋ยวต้องมาติดตามกันต่อไปนะครับว่า ทาง อ่า บี โอ อี เนี่ยเขาจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ โดยเฉพาะตัวเงินเฟ้อแล้วก็ อ่า ตัวการอ่อนค่าของเงินเงินปอนด์เนี่ยนะครับ ซึ่งมันอาจจะมีผลในภาคระยะยาวนะ ทีนี้เดี๋ยววันนี้คุณหนุ่มจะมีข่าวของ จี บี พี มาเล่าให้ฟังด้วยช่วงท้ายนะครับนะ ตัวต่อมาครับ นี่อาจจะเป็นไฮไลท์เลยนะครับ เป็นตัวเลข อ่า พี พี ไอ นะครับ ซึ่งเป็นตัวเลขดัชนีราคาผู้ผลิตเนี่ย ซึ่ง ตัวเฟดเนี่ยเขาอาจจะเอาตรงนี้มาเป็น หนึ่งในเครื่องมือประกอบการพิจารณาเรื่องเรื่องของการปรับขึ้นดอกเบี้ยนะครับ รวมทั้งตัวเลขจำนวนคนที่ขอยื่นรับสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกด้วย อ่ะ ตัวแรกก่อนเลย พี พี ไอ เนี่ย เราจะเห็นว่ามันออกมาทำไมครับ มันออกมาเท่ากับคาดการณ์เลยนะครับ แต่ว่ามันน้อยกว่าครั้งที่แล้วนะ ทีนี้ เวลามันออกมาแบบนี้เนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่ามันจะน้อยกว่าครั้งที่แล้วก็ตาม แต่ว่ามันเท่ากับคาดการณ์ มันไม่ได้มีการลดน้อยถอยลงเลยนะครับ ประกอบกับตัวเลข การยื่นสวัสดิการการว่างงานครั้งแรกเนี่ย มันทำไมครับ มันมากกว่าคาดการณ์ แล้วก็เพิ่มสูงขึ้นด้วย สองอันเนี้ย มันเป็นปัจจัยหลักๆเลยนะครับ ที่ส่งผลให้ อ่า นักลงทุนเนี่ย หรือว่านักวิเคราะห์ต่างๆเนี่ย เขากังวลต่อการ ปรับขึ้นดอกเบี้ยเพิ่มเติม อาจจะไม่ใช่ ศูนย์จุดห้า และอาจจะเป็น ศูนย์จุดเจ็ดห้า หรือเปล่า อันนี้ไม่รู้นะ ในอนาคตต้องติดตามกันนะครับ แต่มันส่งผลกับตลาดจริงๆ โดยเฉพาะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดกราฟให้ดู อ่า อันนี้นะครับจะเป็นตัว ดัชนีหลักในตลาด Wall Street นะครับ นี่ถ้าเราดูแท่ง เดย์ เนี่ย เมื่อวานจะเห็นว่ามันปิดลงนะครับ ปิดลบลงมา ซึ่งมันปิดลบทั้งสัปดาห์เลยนะครับ นะ อันนี้เป็นตัว NASDAQ นะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็น ตัวดาวโจนส์นะครับ จะเห็นว่ามันดิ่งลงอย่างหนักเลยนะครับ นี่เป็นกราฟ เดย์ เลยนะ นะครับ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยที่ กดดันตลาดนะครับ แล้วก็คาดว่าถ้าตัวเลขต่างๆเนี่ยมันออกมาเป็นแบบนี้ก็ยังสามารถกดดันได้อยู่นะครับ ทีนี้เนี่ยถ้าเรามาดูปัจจัยอื่นๆนะครับ อย่างเช่นการประกาศตัวเลขในวันนี้นะ เราจะเห็นว่า วันนี้ไม่มีตัวเลขสำคัญอะไรมากนะครับ ไม่มีสามดาวเลย เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยวันนี้ถ้าใครจะ follow sell นะครับ อาจจะต้องระวังหน่อย เพราะว่าตลาดอาจจะฟื้นตัวกลับขึ้นมาได้นะครับ เพราะว่ามันไม่มีปัจจัยอะไรที่จะส่งผลให้มันกดดันลงแล้วนะครับนะ เพราะฉะนั้นใครจะเทรดตัวไหนก็ต้องพิจารณาดีๆนะครับ ส่วนตัวต่อมานะครับ อันนี้เป็น <coughs> ราคาน้ำมันนะครับ ราคาน้ำมันเนี่ยเหมือนว่าจะลงได้แล้วเมื่อคืน แต่สุดท้ายก็กลับขึ้นไปทำอะไรครับ ทำ new high อีกรอบหนึ่งนะ เป็น new high ในรอบอ่าเดือนนี้ละกันนะครับ ทีนี้เนี่ยสาเหตุมันเกิดจากอะไรนะครับ สาเหตุมันเกิดจากการที่นักลงทุนเนี่ยเขายังเรียกว่ามีความวิตกกังวลนะครับอ่ะเดี๋ยวผมเปิดข่าวให้นะครับ มีความวิตกกังวลต่อสภาวะอุปทานน้ำมันตึงตัวนะครับ เพราะว่าปัจจัยมันก็ยังเป็นปัจจัยเดิมๆครับ เช่นยูเครนเขาปิดเส้นทางการส่งก๊าซธรรมชาติจากรัสเซียไปยุโรปบางประเทศนะครับ นี่ก็เป็นหนึ่งปัจจัย ปัจจัยที่สองก็จะเป็นในเรื่องของการคว่ำบาตรของ อี ยู ที่จะทำต่อรัสเซียเนี่ยซึ่งมาตรการเนี่ยมันจะชัดขึ้นชัดขึ้นทุกวันนะครับ และยิ่งถ้ามันออกมาชัดกว่าเดิมเนี่ยก็ไม่แน่ว่าอาจจะทำให้ราคาน้ำมันมันพุ่งได้นะครับนะ แล้วก็อีกปัจจัยหนึ่งก็เป็นในเรื่องของสงครามนะครับ ที่มันยังไม่จบไม่สิ้นเสียทีนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วน้ำมันเนี่ยใครที่เล่นฝั่งหน้าบายตอนนี้ก็อาจจะมีความได้เปรียบมากกว่านั่นเองนะครับผมอ่าส่วนสุดท้ายครับก่อนที่จะส่งไปให้คุณหนุ่มนะครับ เป็นตัวไฮไลท์ที่เราเทรดกันมาตั้งนานนะครับ อันนี้เป็นตัว ยู เจ นะครับ ยู เจ ที่ขึ้นมาแบบไม่มีย่อไม่มีลงเลย แต่ว่าเมื่อวานนี้นะครับ เราจะเห็นว่า Japan Yen เนี่ยมันกลับขึ้นมาแข็งค่าเล็กน้อยนะครับ สาเหตุมาจากอะไร เดี๋ยวมันจะเชื่อมโยงกับข่าวต่อไปด้วยนะครับ เท่าที่ผมไปดูสาเหตุมาเนี่ย สาเหตุมันมาจากเมื่อวานเนี่ยเราจะเห็นว่าตลาดคริปโตมันร่วงหนักมากๆ แล้วก็ร่วงมาได้สักระยะและไม่ว่าจะเป็นราคา Bitcoin Ethereum หรือว่าเหรียญอ่า Luna ใช่ไหมครับ ที่มันลงมาแบบนี้เนี่ย มันก็จะมีปัจจัยหนึ่งที่เงินเนี่ยนะครับ มันไหลออกจากตลาดคริปโต แล้วกลับเข้ามานะครับ สู่สินทรัพย์ปลอดภัยที่นักลงทุนเขาใช้กัน สินทรัพย์ปลอดภัยมีอะไรบ้างครับอ่าแน่นอน ยู เอส ดอลลาร์นะครับ Japan Yen นะครับ แต่ทำไมเขาถึงไม่เลือกทองคำ เพราะว่าทองคำเนี่ยมันยังคงโดนกดดันนะครับ จากการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดหรือว่าแนวโน้มนโยบายการเงินของเฟดอยู่นั่นเองนะครับทำให้เงินเนี่ยมันไหลเข้าสู่ตัว Japan Yen รวมถึง ยู เอส ดอลลาร์ด้วยนะครับ ซึ่ง ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่า New High ไปแล้วนะครับ แล้วก็ อาจจะต้องรอดูว่าจะสามารถ New High ต่อไปได้เรื่อยๆหรือไม่นั่นเอง นะครับโอเคสำหรับข่าวของผมนะวันนี้มีประมาณนี้ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตส่งต่อเรื่องค่าเงินปอนด์แล้วก็ สกุลเงินคริปโตเคอเรนซีให้คุณหนุ่มได้วิเคราะห์ต่อครับขอบคุณครับ
โอเค ขอบคุณคุณปื้มนะครับ ก็สำหรับของผมนะมาที่ คู่สกุลเงินปอนด์อ่ะไม่ใช่ดิประเทศอังกฤษก่อนนะครับ ก็ข่าวนี้นะครับจาก Bangkok Business News นะครับ รายงานออกมาว่าอังกฤษน่าจะเผชิญหน้ากับ stagflation นะครับ เราต้องมาเลื่อนก่อนนะ stagflation เราเคยได้ยินมาก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับ stagflation เนี่ย ความหมายของมันก็คืออัตราเงินเฟ้อนะครับที่พุ่งสูงในประเทศนั้นๆนะครับ ของแพงขึ้นนะครับ แต่สภาวะเศรษฐกิจกลับโตไม่ทันนะครับ แล้วก็มีอัตราว่างงานสูงนะครับ เพราะนั้นนะครับ ในบทความนี้นะครับ ปีนี้และปีหน้านะครับ ชาวอังกฤษจะมีคุณภาพชีวิตที่แย่ลงนั่นเองนะครับ ระดับระดับรายได้ที่แท้จริงนะครับ ลดลงนะ เพราะว่าต้องใช้จ่ายค่าสาธารณูปโภคสูงขึ้นนะครับ แล้วก็อัตราการออมของประชาชนก็จะลดลงด้วยนะครับ สาเหตุหลักๆเลยที่มันทำให้เกิด stagflation นะครับ ก็คือ ราคาของพลังงานและแก๊สที่พุ่งสูงขึ้นเป็นเป็นประวัติการณ์ไม่ว่าจะเป็นปัจจัยอื่นๆที่มากระทบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของสงครามนะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ supply shortage อะไรพวกนี้นะครับทำให้ราคาพลังงานมันสูงขึ้นก็เลยทำให้อังกฤษเนี่ย ส่งผลนะส่งผลให้อังกฤษเนี่ยใกล้ใกล้ที่จะเผชิญหน้ากับ stagflation นะครับ แล้วก็จากการประชุมธนาคารอังกฤษครับนะอาจ อาจจะส่งผลให้ อัตราดอกเบี้ยระยะยาวนะครับ แล้วก็พันธบัตรของอังกฤษนะครับ ลดลงเล็กน้อยครับ ค่าเงินปอนด์อ่อนค่าลงในช่วงก่อนหน้า แล้วก็ในอนาคตด้วยนะครับ แล้วก็คิดว่า ธนาคารอังกฤษนะครับ จะมีการปรับนะจะมีการปรับอัตราดอกเบี้ยเพื่อที่จะควบคุม ในส่วนของ อัตราเงินเฟ้อครับ ถึงแม้ว่ามันจะกระทบกับ ประชาชนชาวอังกฤษโดยรวมก็ตามนะครับ ทีนี้นะครับข่าวถัดมาครับเป็นข่าวในเรื่องของคู่สกุลเงินคริปโตนะครับ สกุลเงินลูน่านะครับนะราคาทิ้งลงมานะครับ แตะนะครับ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง บาทแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าแทบจะ แทบจะเป็นเหรียญขยะนะฮะเหรียญขยะหรือว่าเหรียญที่ไม่มีมูลค่าเลยทันทีนะจากที่ก่อนหน้านี้นะครับ ราคากว่า สามพัน บาทนะครับ สาเหตุนะครับมาจากการที่มีนักลงทุนรายใหญ่ครับ เริ่มทิ้งเหรียญ ยู เอส ที นะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่เกิดจากการ burn ลูน่าออกมานะครับ ถ้าเกิดว่า burn ลูน่าออกไป ห้า เหรียญนะครับ ก็จะสามารถสามารถสร้างนะหรือว่า create ตัว ยู เอส ที นะครับออกมาได้นะ ซึ่ง ยู เอส ที นะถูกขึ้นสถานะเป็น stable coin นะครับที่มีมูลค่าเท่ากับ หนึ่ง ดอลลาร์นั่นเองนะพอมีการทิ้งนะครับพอมีการขายเหรียญทิ้งนะขาย ยู เอส ที ทิ้งนะครับสองร้อยแปดสิบห้า ล้านเหรียญนะเมื่อวันที่ เจ็ด พฤษภานะครับก็เลยทำให้ stable coin ตัวนี้นะครับราคาถูกปรับลดลงมานะครับเหลือ ศูนย์จุดเก้าแปด ดอลลาร์ แล้วก็มีแรงเทขายตามลงมานั่นเองนะครับนี่ก็เป็น สาเหตุนะที่ทำให้นะตัว Luna นะครับ มี มีราคาที่ลดลงมาขนาดนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ ข่าวนี้นะเป็นข่าวที่ค่อนข้างสำคัญกับวงการคริปโตหรือว่าโครงการเอ่อหรือว่าวงการ ดิจิตอลเอ่อ digital currency นะครับ เนื่องจากว่าศาลสูงประเทศจีนนะครับ ประกาศรับรองสถานะบิตคอยน์เป็นสกุลเงินดิจิตอลที่อยู่ภายใต้ การคุ้มครองทางกฎหมายนะครับนะเพราะฉะนั้นนะครับเมื่อมีการเกิดคดี เกี่ยวกับ เกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเกิดขึ้นถ้าเป็นบิตคอยน์ถ้าเป็นในเรื่องของบิตคอยน์นะครับ จะสามารถที่จะฟ้องศาลแล้วก็ดำเนินคดีได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น นิมิตหมายที่ดีนะ หวังว่านะอนาคตน่าจะมี น่าจะมีเหรียญอื่นนะที่สามารถเข้ามาเป็นสกุลเงินที่คุ้มครอง ได้รับการคุ้มครองทางกฎหมายเพิ่มขึ้นนะครับนะแล้วก็หวังว่าจะเกิดขึ้นในไทยเร็วๆนี้นั่นเองนะครับสำหรับการสรุปข่าวนะจาก ATFX ครับฝากไว้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพบกันใหม่วันจันทร์หน้านะครับ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ